สวัสดีครับโบ๊ทกัปตัน Admission Reality นะครับ ตอนนี้โบ๊ทก็อยู่ที่งาน CU First Date นะครับ ก็คณะโบ๊ทอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง แล้วก็ตอนนี้เสียงดังมากๆเพราะว่าบรรยากาศคึกคักมากก็ยังไงเดี๋ยวผมก็พาไปดูเก็บภาพบรรยากาศกันนะครับ ยังไงก็ตามมาครับ อ่านี่ครับคณะสาเวชสาเวชวิทยานะครับของโบ๊ทอยู่เลย ตอนนี้เพื่อนๆก็ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ด้านในนะครับ ก็แบบกำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ สองร้อยหก นี่ตอนนี้เขาก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ด้านในครับ ก็โบ๊ทก็ไม่รู้ว่าอะไรคือแอบหนีมาอยู่ข้างนอกไว้ก่อน ก็ยังไงก็เดี๋ยวก็ตามไปดูบรรยากาศกันว่าข้างในเขาทำอะไรกัน ระวังสายไฟนะครับ ครับเมื่อกี้ก็เป็นพี่ๆมาช่วยโบ๊ทปูมให้เมื่อกี้ปูมเข้ารับคณะก็บรรยากาศของคณะเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยรุ่นพี่เป็นกันเองมันมากๆครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคณะกำลังจัดกิจกรรมกันอยู่ก็กำลังบรร มันๆกันเลยก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน ซี ยู First
ซี ยู First Date อ่าใช่
Day
ตอนนี้โบก็อยู่กับพี่อาโตยอาหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่คณะไหนพี่อาโต
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่
ตอนนี้กำลังรับน้องกันอย่างเมามัน
เมามันมากๆ
ดูจากสภาพพี่อาตูแล้วนะตอนนี้
เต็มที่มากจริงๆ เป็นไงบ้างน้องโบ๊ท
ก็เมื่อกี้หลังเมื่อกี้โบไปสาวเว่นมาแล้วโดนลูกพี่บูให้
อ๋อประทับใจเลยอะ
ใช่ ประทับใจโอ้โหเสียงบูมดังมาก
บรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากๆเนาะพี่น้องจุฬาของเราไม่ทิ้งกันเลือดสีชมพูเข้มข้นนะ
มาก เออ
แต่วันนี้ใส่เสื้อสีดำมาว่าสีคณะ
อ๋อสิงห์ดำสิงห์ดำอะไร
กลุ่มคนเสื้อดำอ่ะ เป็นไงบ้าง ก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าร้อนเพราะอบอุ่นนะ
ร้อนมากอบอุ่นมาก
สนุกสนานมากๆทุกซุ้มพี่ๆเตรียมงานอย่างเต็มที่เพื่อน้องๆของเราอ่ะ
อบอุ่นมากจริงๆอ่าใช่ครับ
เป็นไงน้องบอสหายเหนื่อยเลยป่ะ
หายเหนื่อยก็แบบรุ่นพี่แต่ละคนนี้แบบรู้สึกแบบใจดีมาก
เอ่ออ่านหนังสือมาตลอดทั้งปีเพื่อวันนี้เออ
ใช่วันนี้ปลดปล่อย
เต็มที่เนาะ
ครับ
ก็ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนด้วย
ได้สวัสดีครับ
ครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป